ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ
ของปู่บ่
ครับจำได้บ่เนาะพี่น้องนี่ ปลาสวนผักสวน นี่หลายๆนี่ ครับพ่อแต้มบ่ได้ขึ้นมาโดดแล้ว หาปู นี่แหละครับ วัดปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง ครับ ปู่ศูนย์เจ็ดปู่โคราชอยู่น้ำกัน ครับเลขเล่าเมื่อกี้เนี่ยเขาสี่สองสองสี่ได้พี่น้องเด้อปู่โคราช นะครับ แต่ว่ามือนี้พ่อแต้มสิมาตาม เลขรัฐบาลไทย นะครับต่องวด น้ำอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับหรือว่าปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับการนมัสการครับ ทั้งปู่ทั้งอาจารย์นะ
อืม
เนี่ยครับพี่น้องปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ แต่ว่ามือนี้เอารัฐบาลไทย
วันที่สอง
นี่ข้าวว่าเข่าตรงงวดมือนึงนี่
วันที่สาวสอง
สูตรได้ก็เงินอาจารย์
สูตรทำเงิน
สูตรทำเงินโอ
ทำเงิน
เอาเอาเอาต้องสูตรตรงสูตรกันเนาะ
้ ครับ
วันที่สองเอาทั้งสองสูตรหลด
ครับพี่น้องเบิ่งไล่กลับก่อนเด้อครับผม
อืม
เอาทั้งสองสูตรเทื่อเดียวเลย
อืม
เพราะมันเลขมันนั่นมาสรุปในตัว
ครับ
เฮ็ดง่ายๆสูตร แปดนะว่างั้นเนาะ นี่สูตรสูตรเน้น
ครับเก้าแปด
อืมได้แล้ว ตาราง ตารางแรก
อืม
ตารางแรก มานำกันในสู่ตัว
โอ้ โอ้จับใส่กันเลยมั้งครับนี่
เออ
หกเจ็ดแปด
บัดนี้ตารางกัน
หนึ่งสองสาม
อืมตารางกันเด้อบัดนี้
อืม
ตัวนี้ตารางกัน นี่ตารางกัน ตารางกัน ตารางกันแปดเก้าศูนย์ วันนี้เลขเด่น
ครับ
เลขเด่นของข่อยอยู่ไหนเนาะเนี่ย มันถึงไปใช้แล้วบางวันกัน อืมเห็นแล้ว เด่น ตัวนี้จับคู่
คู่บนมั้งครับอาจารย์
คู่บนบนล่างผมไปทั้งบนทั้งล่างชุดนี้
อืมครับ
แต่ว่าจะเด่นให้แต่เด่นบน
ครับ
เด่น หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
อืม หนึ่งกับสอง จับคู่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด ตัวนี้มันสูตรเดียวกันนะแต่ว่าจับเลขคนละตัว
ครับ
สูตรนี้ สูตรเดียวกันแต่จับเลขคนละตัว สูตรนี้เด่น
ห้ากับหก
อืม จับคู่ เอาสองสูตรเธอเดียวโหลด <laughs>
แปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้า
ศูนย์สี่มาตามร้อนข่อยละ
อืม
ศูนย์ห้าก็ตามร้อน <laughs> สูตรทำเงินสองสูตร
ครับ
สูตรทำเงินสองสูตร เลขนี้นี่มานำกันได้สุดตัว
ครับ
<laughs> ตัด
มาแล้วพี่น้องครับนี่แหละครับ
ตัด
ตัดตัวใดออกตัวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยสายยา
สายยาสาย <laughs> สายตัดครับพี่น้อง
เออ
ตัด
เบิ่งเอาไว้ตัวใดปูตัดจัดกันเลยพี่น้อง
ตัด บัดนี้หา
พิจารณากัน
บัดนี้หาเลขหาเลขดับ
พามาหาแนวทาง ไว้เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม หาเลขตัดได้บ่เนี่ย ตรงเลขตัดอีกละ อ่า
แสดงว่าสูตรนั้นเป็นสูตรที่เลขบ่มานำกัน
อืม ยืมสูตร ปูห้าเจ็ดแปดมาใช้
เอา เป็นฮอดเราอยู่เด้ขันหม้อปู
อืม
อืม
บ่เป็นหยังเอามาบ่เบิดกันบ่ทองแม่นสูตร
สิบสอง
<laughs> ตัด ตัด
แปด
ตัด ตัวนี้เด่นหก เด่นหกกับห้าจะเหลืออยู่แค่นี้
แปดหกเก้าหก
อืม เหลือสี่คู่ ชุดนี้นะ
ครับ
แต่สูตรนี้จะเหลืออยู่สองคู่ เด่นสอง เด่นสองเด่นเด่นสองกันหนึ่งนู่นเนี่ย
ครับ
เด่นสองกันหนึ่ง เด่นสองกันหนึ่งเหลือเด่นอยู่นี่
สองหก
อืม
สองแปด
สองแปดแต่สองแปดตรงกับเลขประมาณนำกัน
อืม
ชุดนี้กันไว้
หนูเหลืออย่างละสี่
อืมเหลือสี่คู่
ครับ
ไปสรุปเป็นในตัวแล้วสี่
อืม
สูตรละสี่คู่ สูตรทำเงิน
ครับ
<laughs>
เอาหนังมาเขียน
สูตรทำเงิน เอาปากกามาเขียน <laughs>
อะไรอ่ะปากกาในกระเป๋าอยู่มั้ย
มันถ้ามันบรุษ
อืมเขียนได้
ถ้ามันบ่มาสูตรนี้มันจะมาสูตรนี้
บ่จำเขียน หนังสือฟังเห็นเขียนบ่เป็น
เอาเขียนได้ปกข้างหลังเลย
อืม
เอาแผ่นมาใหญ่บ่งามแผ่นเนี่ย
นี่เนาะ
มันมัน
นี่นะ
แค่นั้นละงามอยู่
ก็ยอแท้
งอแบบนี้
มุมมันไหม อ่ะ
หืมบ่ห้องสิ
โอ้พอดี ใส่ห้องปีนผิดทาง
อืม
อืม
โอ้
ปู
อืม
จางบ่
ปูมีอันเลขมาครบบนหรือว่ามาครบล่างบ่ครับ ที่แบบเป็นตัวเลขเหมือนกับเลขวิ่นจังซี้ไหมครับ
มาครบบน
ครับที่แบบว่า เพราะว่าบางครั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็บางบางท่านเพิ่นก็อยากได้เฉพาะเลขแบบนั้น
มาครบบนมาครบล่าง
ครับ เป็นแบบมาครบบนมาครบล่างบ่เพิ่นบ่าวแหลมให้บ่พลาดแล้ว
เดี๋ยวนะพอแต้มเขียนใหม่กันนะพี่น้องเด้อ
อืม
ศูนย์ฮอดเก้าพู้นล่ะ
เบิ่งเด้อ
สูตรมาครบบนนะพี่น้องเด้อเบิ่งน้ำปูนะครับ
อืม ผู้ใดจะบอกพญาแต้มไปคำนวณแล้วพญาแต้มบ่คำนวณ อืม เดี๋ยวจะเอาว่ะเพิ่นว่าแปดกับเจ็ดเป็นห้าเนาะแปดกับเจ็ดเป็นห้า
โอ้
เป็นเจ็ด
มันเดือใจปากกาเด้
เป็นสี่
มันจางลงจางลงบ่
เป็นแปด
จางลงเพราะว่าเขียนแต่ทางน้อย
อืม
เป็นเจ็ด
มันลงไปพู้นเบิดปลาหมึก
เป็นสาม
ลงไปทางเบิด
อืม ดูเด้อ
เออเพราะว่ามันงามอีกแบบหนึ่งเนี่ย สวยเลย เนี่ยเดี๋ยวหายากเด้
เป็นหนึ่ง
คลาสสิกเด้
สามมิติบ่
เออม่วนน่ะ
มาแล้วก็เอาเราเอาก็หาเลขเด่นเอาบ่นะ
อืม
มาครบบน
ครับพี่น้องเบิ่งกันเด้อครับผม
อืม
สูตรมาครบบนเนาะครับเนาะ
เอาครับคำนวณเบิ่งเด้อเฮ็ดง่ายๆเอาทั้งล่างทั้งบนใส่กันได้
แดงปากกาแดง
อืม
โอ้ยลมแรง
อืม
<laughs> ลมดัน <laughs> นั่นครับทอง <laughs>
โอ้ยเป็นเดือนเดือนละแสน
อืมอ่า
ปากกาบ่ออก
อ่านี่มาครบบนมาแล้วบัดเนี่ย
มาครบบนพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ
มาครบทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สูตร โอ้เหล็ก
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สูตรอัน
ชุดลอยมาไล่
พ่วง ลอยมาลัย
ชุดลังผึ่ง <laughs> ชุดลังมิม <laughs> เลขเด่นเลขเด่นนวดในทักตัวละเลขเด่นงวดนี้ได้หกสองได้ห้าตัวนี่นะ
ให้ปูซะละซื้อมาใหม่
หืม
สองหกสองแปด
เสียงมันฮ้องง่ายเลย
หืม
อันนี้
นี่นะ
เด่นที่
ได้ห้านั้นเอาตัวไหนใส่ตัวหนึ่ง
ฟังนี่ปูเด่นหรอบ่ทันเด่นดิเลขล่างหรือเลขหยังนี่
นี่เราเรียกมาครบนะ
เลขเลขศูนย์มีจักตัวปู
สาม
แปดสี่
อืมได้แล้ว
เก้าห้าตัดเนาะ
อืม
พอเลขหนึ่งบ่บ่หลายเนาะ
อืม
เลขหนึ่งมีสองตัว
อืมเลขสามกับสองตัว
โอ้เขาเลือกเบิ่งตัวที่มันหลายบ่ผม
อืมตัวมันเป็นจะเป็นตัวเด่น
ตัวมันชนกันหลาย
อ๋อ
มันจะเป็นตัวเด่นเลย
โอ้ห้าหกสองเจ็ดศูนย์นี่มาครบเนาะครับ
อืมแต่ตัวเด่นมันอยู่ที่นี่มีสามตัวเนี่ย มาแหละตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ห้าสองหนึ่งนี่เป็นบ่ผม
อืมงวดที่แล้วมันได้เก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้นะ
ครับก็มาเก้า
งวดก่อนหุ้นมันมาทางบนทางล่างเลย
โอ้
นี่ตัวเด่นมันอยู่ที่แล้วเนี่ยตัวสามตัวเนี่ยตัวเด่นนะ
ครับ
<laughs> เอาเอาสูตรหนึ่งใส่มันก็จะได้ ถ้าเอาสูตรหนึ่งใส่มันก็ได้เด่นห้าเนี่ย
งวดนี้เห็นบ่ผม
งวดเนี่ยเด่นตัวเนี้ย
เด่นหก
อืม
โอ้
จับใส่ตัวนี้ก็ได้ฮะถ้าเลขพี่น้องก็ห้าหก
ครับ
อืมถ้าเลขพี่น้องก็ห้าหกสูตรนี้คิดง่ายๆสูตรนี้คิดบ่ยาก คิดไม่ยาก
โอ้เห็นหูมันนะพี่ค่อย
เอามาสรุปก่อนกันเลยจ้ะ
ภาพสามมิติ
อืมเหลือแค่นี้จับใส่กันเอา
โอ้เอาเบิ่งไว้พี่น้องเด้อ
ครับผม
อืม
สูตรมาครบบน
อ่าครบบน
ครับห้าหกสองเจ็ดศูนย์นะครับ เอาเดี๋ยวเตรียมพามาสรุปเรื่องเลขบัดนี้
ครับ มันสิดับก่อน
อืม
เหลืออยู่แค่นี้แล้วเนี่ย บวกมันลดลงเรื่อยๆ
ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้ออาจจะไล่ตาแดเพราะว่าปากกา บ่ได้พกปากกามานำพอเตรียมสีเบิด เอาเฉพาะตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ สองหก สองแปดอันนี้คือสูตรหนึ่งสูตรทำเงิน ครับสูตรนี้เอาเฉพาะตัวเด่นแปดห้า ศูนย์ห้านะครับส่วนแปดหกเก้าหกตัวกันตัวรองลงมานะพี่น้องเนาะ ครับอย่าได้ตาได้พี่น้องเด้อ เอา ครับเอาตั้งแต่ตัวแต้มพอแต้มวงกลมไว้นี่นะพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าบ่หลายสุดนี้อาจารย์มันตัดแล้ว ตัดออกไป นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พอแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะไว้ด่วนบ่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อนโทรศัพท์จะดับ ขอให้แห้งๆรวยๆมักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม